รอบสองจ้ะพี่น้อง รอบสอง รอบแรกนะโทรศัพท์นอกกลับบ้าน กลับบ้านเอาโทรศัพท์ไปบ้าน กลับมาใหม่ค่ะ ของภูเขาภูเขาหิมะพี่น้อง เบิ่งดู ภูเขาหิมะ เราจะเดินไปดูสิ มีเด็กๆ เล่นอัน แนวสไลเดอร์บ่เนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเล่นอยู่ฝั่งใดเนาะค่ะเนาะ แต่ทุกปีเขาก็เล่นแถวนี้แหละ ปูนทะเลสาบพี่น้องเอ้ยแข็งเปลือกเปิกเบิดแล้ว แข็งหมดแล้ว บรรยากาศมื้อนี้ดีดีพี่น้อง เสียที่แต่อากาศติดลบนี่แหละมันหนาว มื้อนี้ถือซะว่าเฮามาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศงามงาม ดูค่ะ นอนค่ะ ดูบรรยากาศด้วยกันมีมีฮอยคนลงไปในทะเลสาบเนาะจ้ะเนาะ เขาน่าสิไปเจาะหม่องตกปลา อืมนะคะเห็นคนเหรอคนหนึ่ง บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่ข้างบน โอ้ย มันเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ เหมือนที่เราเคยเบิ่งหนัง บอกว่า น้ำในทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ในหนังว่าน่ะ ก็เพิ่งเห็นของจริงนี่แหละค่ะ มาอยู่นี่หกปี เห็นของจริงว่ามัน ในทะเลสาบมันแข็งอีหลี เบิ่งต้นสนก็ได้พี่น้อง ว้าย เนี่ยต้นสนค่ะ จะโดน ท่านจะโดนเกาะแข็ง <laughs> แข็งแล้วดูสิคะ หนาวแฮง ต้นอันนี้มันทน ทนความหนาว มันเกิดอยู่ประเทศนี้มันก็เลยทนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทั่วๆค่ะพี่น้อง ดูให้ทั่วๆ อันนี้นาร้อนนี่เขาสิมาปิ้งย่างกันอยู่แถวนี้ค่ะ มานั่งปิกนิกกันเนาะค่ะเนาะ ตรงเนี้ยเขาจะมาปิ้งย่างกันนั่งปิกนิกอาบแดดกัน มันมีที่ให้ปิ้งย่างเด้พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างกันพะนะ เพิ่นบอกจังเพิ่นมีเวลาเนาะโอ้ย แน่สิแน่นล่ะ อันนี้เคยขึ้นไปเทื่อนึงค่ะ ข้างบนนี่ค่ะ สามร้อยหกสิบองศาเนี่ย ไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งอัน บริเวณตามเปเร่ รอบๆ มันจะมีคนปั่นจักรยานมาด้วยนะคะ อืม อืม มันมีห้อยคนลงไปอยู่จ้ะ แต่ว่าเราบ่กล้าลงเพราะว่า จำได้ว่าริมๆตรงจั่งซี้มันจะเป็นหิน เราอาจสิมื่นตกได้เนาะ เขาถึงบ่ลงกัน พู้นทางพู้นเห็นมีคนลงอยู่สามสี่คน เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ พู้นบ้านเราอยู่ทางพู้นค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม นี่เราย่างมาแต่ฝั่งทางพู้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ้านเราอยู่พู้น อืม โอ้ยแดดส่องตา แดดกะแดด แดดกะแดดบ่อุ่นดอกพี่น้อง แดดหนาว แดดหนาวนะคะ โอ้ยเขาเจ้า เดินออกกำลังกายเราก็จะไปดูมัน มันเป็นโขดหินค่ะ ช่วงนี้ โขดหินตอนหน้าร้อนเข้ามาน่ะ เขาถึงว่าบ่ บ่มีไผลงไปเนาะค่ะเนาะ มันแข็งยางได้เบิดล่ะพูนพูนพูน เห็นบ่พี่น้องไกลๆพูน มีคนอยู่สองคนเขาเล่นสกีกัน โอ้ย พูน อืม เขาคือเล่นไปตะมวนแถละบัดนี้ว่าที่เฮาคือลมแท้ อือพูน ว้าไปตะมวนแท้พี่น้อง อ่าไหลหลุดๆ อืม เห็นบ่พี่น้องไกลๆพุ่น พุ่น อืม นี่มันจะเป็นหมองอัน มันพลังงานไฟฟ้าของเขาเพียงไฟฟ้าเขาเนาะค่ะเนาะ หมองคุณจะเป็นของหมา อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ะหมาเพิ่นออกกำลังกายพี่น้อง เขาสิเฮ็ดล้อมรั้วไว้บ่ให้ อันหมามันออกมาเนาะแล้วเขาก็จะปล่อยเพราะหมาอยู่นี่มีแต่ผูกคอผูกคอเนาะ อุ้ยวงพุ่นพุ่น อือพุ่น <laughs> แล้วเขาก็สิมีหม้องให้หมาลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบเด้อพี่น้อง เนี่ย หม้องลงไปเนาะค่ะ หน้าร้อนน่ะเขาจะลงไปหม้องนี้ค่ะพี่น้อง ลงไปพาหมาไปว่ายน้ำในทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ แต่เราย้าน เราย้านน้ำในทะเล หมายถึงว่าเราย้านเรามื่นก้อนหินค่ะ พู้นเขาเจ้าไปย่างกันไอ้ยา เขาเจ้าลงไปหม้องใดล่ะพี่น้อง ไปค่ะไปดูซิ ว่าเดินไปตรงไหนกัน โอ้โห คนย่างหลายอยู่ฝั่งทางนี้พี่น้องฝั่งบ้านมาดามบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ พาหมามาเที่ยวค่ะ ที่จริงก็จะเป็น อืม อืมมีความงาม เขาสิหาทางลงก่อนเด้อพี่น้อง จะไปลงหม้องใด <laughs> อะ
Mut kyllä kun on tylsä, niin jotakin hajua on, kun sä oot selvästi niinku kiinnostuneempi tytistä.
อ๋อ
Voi, että te ootte söpöjä.
โอ้ ย
Niin paleleeko sua vai onko sä nyt noin täpinöissään?
อืม อืม
Molempia. No niin.
โมย
Tytti!
อืม
No niin. Jätetäänkö me pojat nyt rauhaa?
อืม นี่
Olipas ihana nähdä kuule tommosia pirteitä.
Onko hän kylmä tämä?
Ehkä vähän, vähän on ehkä kylmä.
Vähän taitaa olla.
โอ้ยอย่านะ
Päästään liikkeelle.
โอ้ย
No, me jatketaan nyt sitten.
Joo.
Joo,
เอ
Moikka.
moikka, moi moi.
อ
Hyvä.
อืม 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 เราจะไปดูซิเขาลงไปตรงไหน คุณเด็กเขาเจ้าเก็บอัน อัน อันแนวไม้กระเท่า <laughs> ไม้กระเท่า อันนี้เดินมาไกลเลยเด้พี่น้อง บ่คิดถึงตอนจะเดินกลับเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาลงทางใดกัน นี่เดี๋ยวเขาไปสิไปเบิ่งสังเกตว่ามันหนาขนาดใดเนาะ ทั้งขุนทั้งแถวบ้านมาดามน่ะมันลงบ่ได้พี่น้อง นี่แหละค่ะ อากาศติดลบมันก็เป็นน้ำแข็งในทะเลสาบนะคะ บรรยากาศแบบนี้ที่มาดามใฝ่ฝันหา ตั้งแต่ตอนดูโทรทัศน์ตอนเป็นเด็กเนาะ เบิ่งในหนัง ก็สิเห็นเขาอัน ฝรั่งอะเนาะ เขาเล่นสกีกัน นี่เขาสิลงไปเบิ่งหม้องนี้บ่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยเขาคือเสียว เนี่ย เนี่ย อ้าตาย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  กลัวกลัวกลัวถอยถอยถอย ขาพุบลงไปพี่น้อง อุ้ย อืม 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 ใฝ่ฝันหลาย อยากเห็นหิมะ อยากเว้าให้ควันออกปากเด้ความใฝ่ฝันนะ ตอนนี้ก็มาเห็นของจริงพี่น้อง และอยากให้พี่น้องเห็นนำว่ามันมีอีหลี น้ำในทะเลสาบกว้างๆนี่แข็งเบิด เบิ่ง เขาจะมาลงหมองอยู่ด้วยพี่น้อง เด้อ พาพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ เป็นห้อยคนเมือนอยู่เลยกระดูก เขาก็มาทดสอบที่กันก็เข้า เขาก็มาทดสอบ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสิขวดให้เบิ่งพี่น้อง สิขวดให้เบิ่งกันเด้อ นี่ ขวดออกแล้วมันจะเป็นสีพี่น้อง <laughs> นี่มันเป็นน้ำแข็งพี่น้องโอ้โหหนาขนาดใดเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าย่างไปละ ผัวเมียคุณนั่นย่างไปละคุณ นู่นเราก็เดินนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งน้ำแข็งเกาะขนตาพี่น้อง <laughs> มันหนาวแห้งหลายโอ้ยพูดอะ น้ำแข็งเกาะขนตาพี่น้อง <laughs> เออหันมาให้เบิ่งทางมาดามนี่พี่น้อง ใส่ถุงมือน้ำก่อนมันหนาวค่ะ ใส่ถุงมือก่อน เสื้อนี่แบบหนาเด้อพี่น้องเด้อขนตากันยังขาวนะคะ จะให้ดูนะคะคุณค่ะ คุณทะเลสาบ อันยืนนี่ยืนอยู่ในทะเลสาบด้วยค่ะ คุณค่ะ ให้เบิ่งข้างหลังน้ำเนาะค่ะเนาะ ทิวทัศน์ข้างหลัง เอ้ยขนตาอัน ขนตาเป็นน้ำแข็งเกาะพี่น้องเออ ค่ะ แนมบ่ค่อยสิเห็นตัว ย่างไป เดี๋ยวพาพี่น้องล่องยางลงเนาะค่ะเนาะโอ้ยเหลี่ยมตา นี่ค่ะ <laughs> นี่เลย คือผมมีคนมาเจาะป่าสิแต่ไปเบิ่งน้ำข้าเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เขาเจ้าย่าง ห้อยข้าเจ้าเล่นสเก็ตเนาะ มันมื่นแท้เด้อผู้ใดบ่เคยเล่น เฮ้ย ล่มพู้นแล้ว นี่ค่ะ พาไปดูเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งมาดามขวด เดี๋ยวจะสิขวดให้เบิ่งพี่น้อง ขวด ขวดให้เบิ่งเนาะ เนี่ยมันจะเป็น เนี่ยที่เขาเล่นสเก็ตกันเล่นได้จังซี่ <laughs> หนาวจุงเลย ข้างหลังเป็นทะเลสาบทั้งหมดเลยจ้ะ แข็งหมดแล้วบ่ฮู้ว่าหนาประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะแต่ใต้ล่างน่ะใต้ล่างใต้ล่างทะเลเนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำเด้จะเป็นน้ำธรรมดาแล้วก็คนก็จะมาเจาะเป็นวงกลมแล้วก็มาตกปลาเนาะค่ะเนาะ อยู่ใต้อยู่ใต้น้ำแข็งนี่ล่ะ เขาเจ้ามาตกปลากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ตอนบ่ายโมงก็กลัวได้นี่ค่ะ บ่ายโมงก็ก็โอ้ยตาข่อยฟางข่อยบ่เห็นหง อะ น้ำมันเกาะพี่น้องน้ำเกาะตา น้ำแข็งเกาะ นี่ค่ะ <laughs> เบิ่งดูดิทั้งเสือทั้งอันอันนี้ก็จังหนาวคือเก่าจ้ะพี่น้อง พูนเขาเจ้าผ้ามามายัง <laughs> ขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องที่เขามารับชมวิดีคลิปวิดีโอโอ้ยหนาวแห้งพูดกับเว้ากันสิบ่ถือ ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่หลายจ้าบ๊ายบายขอบคุณที่มาหนาวนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs>